วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องคอมพิวเตอร์ในงบเพียง 13,900 นะครับ เครื่องนี้สามารถอัพได้ในอนาคตตัวนี้ลูกค้ามีงบประมาณเท่านี้ผมก็เลยจัดสเปคนี้ให้นะครับผม CPU นะครับผมจะเป็น Ryzen 5 5600 นะครับผมตัวนี้ก็แรงพอๆกับ i5 Gen 12 เลยนะครับเมมบอร์ดนะครับผมจะเป็น B550 นะครับตัวนี้สามารถใส่แรมได้ 4 ช่องนะครับแรมนะครับผมจะเป็น 16 กิก 8x2 นะครับผม Storage นะครับผมจะเป็น M.2 512 กิกนะครับผมสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าเก็บงานเยอะๆหรือว่าอยากเอาไปเก็บเกมเยอะๆก็สามารถเพิ่มเป็น1เทได้นะครับผมการ์ดจอนะครับผมจะเป็น GTX 1660 นะครับผมตัวนี้ในอนาคตสามารถเพิ่มได้นะครับผมหรือว่าใครที่มีงบสูงกว่านี้นิดนึงก็สามารถบอกได้เลยนะครับผม Power Supply นะครับผมจะเป็น Power 700 วัตต์นะครับตัวนี้เป็น 80 พัทบอลนะครับเป็นของ Table Take นะครับจ่ายไฟนิ่งๆเลยนะครับส่วนเคสนะครับผมจะเป็น Montech X2 นะครับผมใครนะครับผมที่อยากได้เคสที่ว่าสามารถเปิดปิดไฟได้ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมเครื่องนี้นะครับผมเป็นคอมพิวเตอร์มือ 2 ที่มีสินค้ามือ 1 ผสมเข้าไปนะครับผมสำหรับน้องๆท่านไหนนะครับที่มีงบไม่เยอะนะครับผมอยากได้คอมพิวเตอร์เอาไปเล่นเกมสักเครื่องหนึ่งนะครับผมอยากให้ลองทักมาปรึกษาได้นะครับผมทางร้านยินดีบริการทุกท่านเลยนะครับยังไงผมฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้าน TC Computer ขอบคุณมากครับ